สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ ตัว Smart Gauge OBD นะครับ รุ่น F แปด Plus นะครับ ตัวนี้จะมีการปรับปรุงซอฟต์แวร์มาด้านในนิดนึงนะครับ คือแก้ไขนะครับ ให้เมนูการใช้งานนะครับของเขานะครับ เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ทำให้ผู้ใช้คือคนไทยเนี่ยสามารถนำซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายเข้าใจง่ายนะครับ รูปแบบก็จะเป็นทรงลักษณะเหมือนเดิมนะครับ เป็นรูปทรงกลมสปอร์ตนะครับ สามารถเปลี่ยนตัวหน้าจอ display ได้ถึง หก รูปแบบนะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นเกจอีกตัวหนึ่งที่คนนิยมใช้นะครับ เพราะมีรูปทรงที่กลมนะครับ สปอร์ตนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้มีการรับประกันสินค้าให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในกล่องของตัว OBD เจ้า F แปด Plus เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็จะมีกล่องนะครับ มีนะครับ มีตัวเครื่องนะครับ มีตัวเครื่องมาให้หนึ่งเครื่องนะครับ ตัวเครื่องพร้อมสายนะครับ ตัวเครื่องอย่างนี้เลย จะระบุตรงนี้เลยนะครับ ว่าเป็น F แปด Plus นะครับ ชัดเจนนะครับ ก็จะมีสายนะครับ สาย OBD ไปให้หนึ่งเส้นนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเสียบด้านหลังจอไปให้แล้วนะครับ อันนี้ก็ไปเสียบเข้าที่ปลั๊กพอร์ต OBD ทู ของรถเราได้เลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีตัวแผ่นรองนะครับ เป็นเป็นยางสุญญากาศนะครับ ก็คือสามารถที่จะเอาเกจวางบนนี้นะครับ ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นเหมือนตัวกันตัวหนึบๆเหนียวๆนะครับ กันการเกจล้มเวลารถรถวิ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็จะมีนะครับ เมนูนะครับ เมนูเป็นภาษาไทยนะครับ ให้เราไปในกล่องด้วยนะครับ เพื่อให้เราดูใช้งานนะครับ ว่ากดปุ่มทำอย่างไรนะครับ เมนูมีอะไรบ้าง บอกความหมายอย่างไรในกล่องนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูจริงๆนิดนึงนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ ตั้งแต่เปิดเครื่องเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดเครื่องกันนะครับ พอเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นโลโก้ F แปด Plus อย่างนี้นะครับ มีคำว่า OBD ทู นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ให้เราเลือกภาษานะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้โดยการหมุนปุ่มด้านบนนี้นะครับ จะมีปุ่มด้านบนอย่างนี้นะครับ คือสามารถหมุนนะครับ ซ้ายขวาได้นะครับ แล้วกดลงได้ อันนี้ก็จะเป็นไทยนะครับ สังเกตว่าเป็นไทย เปลี่ยนอีกทีจะเป็นจีนนะครับ เอ่อ เป็นไต้หวันนะครับ ก็เป็น English คือภาษาอังกฤษนะครับ เราคนไทยก็เลือกภาษาไทยนะครับ จะได้ใช้งานง่าย แล้วก็กดลงไปนะครับ พอเป็นตรงนี้เป็นไทยนะครับ T H A I ไทยก็กดลงไปเลยนะครับ เพื่อให้ OBD อ่ะค้นโหลดภาษาไทยมาให้เราใช้งานนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับ หลังจากที่เรากดแล้วก็รอตัว OBD กับรถ อี ซี ยู ของรถนะครับ ทำความรู้จักกันนะครับ โดยเข้าไป loading นะครับ เพื่อไปทำความรู้จักสื่อสารขึ้นมาที่หน้าจอให้เรา ก็รอสักครู่นะครับ อ่า เมื่อเกจสื่อสารกับ ตัว อี ซี ยู ของรถนะครับ เรียบร้อยก็จะดังปิ๊ดๆนะครับ แล้วก็จะแสดงค่าอุณหภูมิต่างๆขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวหน้าจอของ F แปด Plus นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือหน้าแรกของเขานะครับ ก็สีสันถือว่า จัดจ้านสดใสนะครับสำหรับคนชอบแนวนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้โดยการกดปุ่มด้านบนนี้นะครับ เนี่ยครับ กดลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ กดลงไปแล้วปล่อยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นหน้าจอที่สองนะครับ กดอีกทีนึงนะครับ จะเป็นหน้าจอที่สามนะครับ กดอีกทีนึงจะเป็นหน้าจอที่สี่นะครับ และหน้าจอที่ห้านะครับ จะเป็นค่ารวมให้เก้าค่านะครับ ซึ่งจะบอกอะไรบ้างก็จะบอกความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์นะครับ อุณหภูมิท่อ ไอ บี นะครับ นาฬิกา อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แล้วก็วัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับ ระยะทาง โอ ไอ ที นี่คืออุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ สามารถบอกอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ความร้อนของน้ำมันเครื่องได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเวลาที่ขับรถนะครับ ก็บอกค่อนข้างครบเลยนะครับ หน้านี้นะครับ หน้าเดียวดูได้เก้าค่าเลยนะครับ กดต่อไปอีกเป็นอะไรครับ เป็น boost เทอร์โบนะครับ ก็คือสำหรับรถเครื่องยนต์ดีเซลที่มี boost เทอร์โบนะครับ ก็สามารถที่จะวัด boost เทอร์โบได้หน่วย ตรงนี้จะเป็นสองบาร์นะครับ เนี่ยสองบาร์นะครับ จะบอกค่าถึงสองบาร์เลย นะครับ ก็จะกลับมาหน้าจอเดิมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ มาดูวิธีการเลือกค่า สมมติตัว ดี ไอ เอส ด้านบนนี้เราไม่อยากจะดูเราจะทำยังไงนะครับ สามารถเลือกค่ามาวางบนหน้าจอได้เองเลยนะครับ โดยการหมุนนะครับ หมุนปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมมีอยู่ปุ่มเดียวเนี่ยครับ ก็คือหมุนซ้ายหมุนขวากดลง กดค้างนะครับ วิธีการใช้งานครับมีแค่นี้เองครับ มีสี่ขั้นตอน เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะเปลี่ยนด้านบนนะครับ ให้เป็นอุณหภูมิ หม้อน้ำนะครับ อี ซี ที นะครับ เราก็โดยการกดหมุนนะครับนะครับ หมุนครั้งที่สองเนี่ยจะมาแล้วครับ อี ซี ที ถ้าหมุนต่อก็จะเป็นค่าอื่นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ จะเอาค่าอะไรมาวางวางได้เลยนะครับ นี่นะครับ จะเอาเวลามาวางก็ได้นะครับ หรือจะเอาอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกิโลเมตรต่อลิตรมาวางก็ได้ นะครับ อ่า ลิ้นปี่ผีเสื้อนะครับ นี่อากาศนะครับ ไอ เอ ที คืออากาศก่อนเข้าห้องเผาไหม้นะ ความร้อนเท่าไหร่นะครับ อี แอล ดี นี่คือ Engine Load นะครับ คือภาระเครื่องยนต์นะครับ ก็คือภาระโหลดของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ว่า เป็นเท่าไหร่นะครับ อ่า เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาค่ามาวาง สมมติเราหม้อน้ำวางนี่นะครับ ด้านล่างล่ะครับ มันซ้ำกันอยู่ทำยังไง เราก็หมุนขวาครับ เพื่อไม่ให้ค่ามันซ้ำกันจะได้ ดูค่าต่างๆได้ครบนะครับ เนี่ยครับ หมุนแค่นี้เองนะครับ ทำแค่นี้เอง ไม่ยากนะครับ อ่า ก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับ หน้าจอก็กดเปลี่ยนได้ง่ายๆเนี่ย นี่ก็เปลี่ยนได้นะครับ นะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาเปลี่ยนได้เลย ค่าที่ต้องการมานะครับ นะครับ หน้ารวมก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ ซ้ายขวานะครับ จะได้ซ้ายขวาเท่านั้นนะครับ ส่วนค่าด้านบนนี่คือเขา fix มาให้แล้วนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนได้ซ้ายกับขวาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ต่อไปเราจะมาเข้าเมนูกันนะครับ เดี๋ยวผมบอกนิดนึง เมนูทำยังไงนะครับ ก็คือปุ่มเดิมนี่แหละครับ แต่เรากดค้างไว้ สอง วินาทีนะครับ จากที่เราเดิมกดแล้วปล่อยกดค้างไว้ สอง วินาทีก็จะเป็นเมนูขึ้นมา สังเกตไหมครับ เมนูเป็นภาษาไทยนะครับ เราสามารถหมุนปุ่มนะครับ ไปทางขวาเลื่อนลง หมุนไปทางซ้ายเลื่อนขึ้นนะครับ กดไปที่ติดตั้งนะครับ ก็คือสามารถที่จะ เปิดปิดเสียงได้นะครับ แจ้งเตือนความเร็วได้นะครับ เนี่ยเราตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะเพิ่มแล้วก็หมุนปุ่มเอา เนี่ยครับ หมุนเพื่อเพิ่มเพื่อลด ตามค่าความเร็วที่เราต้องการได้นะครับ เนี่ยครับ แจ้งเตือนอุณหภูมิน้ำก็ปรับได้นะครับ นะครับ เนี่ยทำได้หมดเลยนะครับ ก็จะตั้งกี่องศาให้ตัวเกจมีเสียงเตือนเรานะครับ ให้เราทราบ ล่วงหน้านะครับ ก่อนที่หม้อน้ำจะรั่วและน้ำหมดจากระบบของเครื่องไปนะครับ อาจจะทำให้ ตัวฝาสูบโก่งอะไรเงี้ยครับ เรามีตัวนี้เรามั่นใจได้เลยว่าเราจะได้รับการเตือนก่อนที่จะเกิดปัญหาเหล่านี้แน่นอนนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะเปลี่ยนสีครับเนี่ยครับ เปลี่ยนสี หนึ่ง สอง สาม ก็คือเปลี่ยนสีบรรทัดที่ หนึ่ง สอง สาม ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นสีธงชาติดูนะครับ เอ่ออะไรนะ แดง แดงขาวน้ำเงิน อ่าบรรทัดหนึ่งผมจะเปลี่ยนเป็นแดงนะครับ อ่าแดงแล้วนะครับนะครับ เลื่อนได้นะครับ จะเอาสีอะไรนะครับ มีหลายสีเลยนะครับ แดงนะครับบรรทัดที่สองผมจะทำเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีธงชาตินะครับ อ่า เป็นสีขาว ในขาวนะครับ ต่อไปบรรทัดที่สามก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เราก็หาสีน้ำเงิน อ่า ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ มันเป็นแดงขาวน้ำเงินหรือเปล่า เห็นไหมครับ ขาวแดงน้ำเงินนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เราสามารถเปลี่ยนสีเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ เราอยากได้สีอะไร เห็นไหมครับ แดงขาวน้ำเงิน เป็นสีที่เราเลือกได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ โอ บี ดี ยังสามารถที่จะสแกนโค้ดและลบโค้ดได้นะครับ โดยเลื่อนมาที่แก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็เลื่อนมาคำว่าสแกนรหัส ข้อผิดพลาดคือการสแกนโค้ดนั่นเองนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปมีโค้ดก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเราได้โค้ดแล้วเราก็มาสามารถที่จะล้างนะครับ ล้างค่า ก็คือการลบโค้ดได้เช่นกันนะครับ คือการ cleaning นะครับ เมื่อลบแล้วนะครับ ไฟ Engine Show ก็จะหายไปนะครับ อ่า ก็ใช้งานง่ายๆแค่นี้เองครับ ไม่ยากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อนะครับ ไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของมาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หรือขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ เราจ่ายแค่สินค่าสินค้าพอนะครับ ส่วนบริการการติดตั้งกับรถท่านนั้นนะทางร้าน OBD Shop จะบริการติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนท่านที่มีอยู่ห่างไกลนะครับจากร้านของเรานะครับ ร้านเราก็สามารถที่จะส่งนะครับไปรษณีย์นะครับ หรือเป็นเคอรี่นะครับ หรือเป็นแฟกซ์นะครับ ได้หมดนะครับ อยู่ที่ ลูกค้าสั่งซื้อมาแล้วให้เราจัดส่งแบบไหนเราส่งให้ได้ ทุกบริษัทขนส่งนะครับ ก็ ส่งสินค้าให้ทุกวันเช่นกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แวะมาได้นะครับ ร้านเราอยู่ใต้เลียบทางด่วนตลาดงามวงวานนะครับ แถวถนนสามัคคีนะครับ ใต้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังห้างพันทิพย์งามวงวาน ใกล้วัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แวะมาที่หน้าร้านเราได้นะครับ หรือท่านที่ห่างไกลก็ทักข้อความเพจหรือโทรหมายเลข ศูนย์ แปด เก้า นะครับ เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ คุยกับเราได้นะครับ เรามีสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับ และดูแลบริการหลังการขายให้ท่านนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ประกันสินค้าอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับผมป๊อป OBD Shop ขอจบรีวิวนะครับ Smart Gauge OBD ทู นะครับ รุ่น F แปด Plus ตัวนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ติดตามนะครับเพจ OBD Shop ด้วยนะครับ เพราะจะมีสินค้านะครับ เข้ามารีวิวให้ท่านทราบเรื่อยๆนะครับทาง OBD Shop ของเรานะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมป๊อป OBD Shop ขอขอบคุณนะครับ ฝากกดถูกใจเพจของเราด้วยนะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ